เวลาเราพูดถึงทีม F1 ชื่อที่คุ้นหูก็มี Ferrari McLaren Williams สั้นๆ เรียกง่าย จำได้ทันทีว่าเป็นใคร แต่พอหันไปดูบางทีม คุณจะเจอชื่อยาวเหยียดแบบ Etihad Alda Spyker F1 Team ฟังดูแล้วเหมือนกำลังอ่านรายชื่อสปอนเซอร์ครบทุกเจ้า มากกว่าพูดชื่อทีมแข่งรถจริงๆ คำถามคือทำไมทีมบางทีมต้องเอาชื่อสปอนเซอร์มาใส่ในชื่อทีม มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วใครเป็นเจ้าแรกที่ทำ วันนี้นะครับ ผมจะพาคุณย้อนไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน ไล่มาทุกยุค ตั้งแต่บุหรี่ครองกฤษ จนถึงวันนี้ที่เว็บพนันออนไลน์กำลังแทรกตัวเข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ จุดเริ่มต้นนะครับ ทีมแรกที่ยอมเปลี่ยนชื่อให้สปอนเซอร์ เราต้องย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ รถแข่ง F1 ในตอนนั้นนะครับ ยังถูกยึดโยงกับสีประจำชาติ เช่น Ferrari ใช้สีแดงอิตาลี หรือ British Racing Green ของอังกฤษ ทีม Lotus ใช้สีเขียวเหลืองดั้งเดิม แต่แล้วในปี หนึ่งเก้าหกแปด เอฟ ไอ เอ นะครับ ประกาศยกเลิกข้อห้ามเรื่องการโฆษณาพาณิชย์บนรถแข่ง และนั่นก็คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับ Lotus นะครับ กลายเป็นทีมแรกนะครับที่คว้าโอกาสทันที พวกเขานะครับจับมือกับบุหรี่ Gold Leaf และเปลี่ยนชื่อทีมเต็มๆเป็น Gold Leaf Team Lotus รถสีเขียวเหลือง ถูกทาทับใหม่เป็นสีแดงขาวทองตามกล่องบุหรี่ และนี่เองนะครับก็คือครั้งแรกที่ชื่อทีมไม่ได้สะท้อนตัวตน แต่สะท้อนว่าใครจ่ายเงิน ไม่นานนะครับ Lotus นะครับยังสร้างภาพจำอีกครั้งกับ John Player Special Lotus รถสีดำทองที่ยังคงเป็นดีไซน์อมตะจนถึงทุกวันนี้ ทุกคนจำรถได้ แต่ก็จำชื่อบุหรี่ไปได้ด้วยครับ แสดงพลังของสปอนเซอร์แบบเต็มๆ หลังจาก Lotus เปิดประตู ทีมอื่นๆนะครับก็เดินตามทันที เพราะค่าใช้จ่ายใน F1 นะครับสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง การขายพื้นที่บนรถ เสื้อและที่สำคัญนะครับคือชื่อทีม กลายเป็นวิธีเอาตัวรอด Ferrari McLaren ต่างก็เริ่มพ่วงชื่อสปอนเซอร์ โดยเฉพาะบริษัทบุหรี่ที่มีเงินไม่อั้น และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อทีมเปลี่ยนไปตามยุค ใครจ่ายก็ได้สิทธิ์ใส่ชื่อไว้ข้างหน้า ไม่ว่าจะอ่านง่ายหรือยาวเป็นหางว่าวก็ตามครับ ทศวรรษ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ คือยุคทองของสปอนเซอร์บุหรี่ Ferrari จับมือกับ Marlboro จนกลายเป็น Marlboro Ferrari แทบทุกสนาม McLaren กลายเป็น West McLaren Mercedes ส่วน Renault ก็มี Mild Seven ตัวเลขที่ไหลเข้าสู่ทีมใหญ่ที่สุดอย่าง Ferrari สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี เงินก้อนนี้นะครับทำให้ Ferrari ครองความยิ่งใหญ่ และทำให้ Marlboro นะครับกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ถูกจดจำที่สุดในโลกของมอเตอร์สปอร์ตเลยครับ แต่เมื่อหลายประเทศนะครับเริ่มมีกฎหมายห้ามโฆษณาบุหรี่ ทีมก็ต้องหาทางเลี่ยง Ferrari นะครับใช้บาร์โค้ดแทนโลโก้ Marlboro ส่วนจอร์แดนนะครับ เปลี่ยนจาก Benson and Hedges ไปเป็นชื่อขำๆอย่าง Bussin' Hornet หรือ Betten and Hisless ฟังชื่อดูเหมือนวงพังล็อกมากกว่าทีมแข่งรถ ยุคนี้แหละครับ ที่ทำให้คนดูทั้งจำชื่อทีมและจำชื่อสปอนเซอร์ไปพร้อมๆกัน จนบางครั้งนะครับ แยกแทบไม่ออกว่าทีมนี้ชื่ออะไรกันแน่ พอถึงยุคปี สองพัน แรงกดดันจาก ดับเบิลยู เอช โอ ทำให้สปอนเซอร์บุหรี่นะครับ ถูกบังคับให้ถอยออกจากกีฬา F1 ช่องว่างมหาศาลนี้ ถูกแทนที่ด้วยบริษัทโทรคมนาคมและธนาคาร เช่น แมคคาเรนที่เปลี่ยนไปใช้ชื่อ Vodafone McLaren Mercedes ส่วน Renault นะครับ มี ไอ เอ็น จี ธนาคารยักษ์ใหญ่จากเนเธอร์แลนด์ Vodafone นะครับ ถือว่าเป็นขาใหญ่ที่สุดในยุคนี้ เพราะจ่ายให้แมคคาเรนสูงถึง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านเหรียญต่อปี แม้จะไม่ถึงระดับ Marlboro แต่ก็มากพอที่จะทำให้ชื่อ Vodafone ฝังหัวแฟนๆ ทุกครั้งที่รถคันสีเงินแดงออกสตาร์ท อย่างไรก็ตามนะครับ ธุรกิจโทรคมนาคมและการเงินเปลี่ยนเร็ว พอเจอวิกฤต เศรษฐกิจถดถอย หรือการแข่งขันด้านตลาด พวกเขานะครับก็ถอนตัวออก ทำให้ชื่อทีมสมัยนั้นนะครับ เปลี่ยนแทบทุกซีซั่น คนดูก็เลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่อีกครับ ทุกวันนี้นะครับ ช่องว่างที่บุหรี่เคยครองถูกแทนที่ด้วยเว็บพนันออนไลน์และคริปโตคาสิโน ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดด เช่น stake dot com PokerStar วัน เอ็กซ์ Bet SportBet ไอ โอ ทีม Alfa Romeo ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึงขั้นเปลี่ยนชื่อเป็น Alfa Romeo F1 Team Stake แบบเต็มๆ แต่พอแข่งที่อิตาลีหรือฝรั่งเศส ที่กฎหมายห้ามโฆษณาพนัน ชื่อนี้นะครับก็หายไปเหลือแค่ Alfa Romeo F one Team ธรรมดาธรรมดาครับ ไม่ใช่แค่ชื่อทีมนะครับ ยังใช้เทคนิคเปลี่ยนโลโก้ Stake ไปเป็น Kick dot com เว็บสตรีมมิ่งที่ Stake หนุนหลังอยู่ ฟังดูเหมือนเว็บไลฟ์สดธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ คือการเลี่ยงกฎหมายแบบแฝง ตรงนี้นะครับเลยเหมือนย้อนกลับไปสมัยบุหรี่เป๊ะๆ ทีมเดียวกัน แต่พอเปลี่ยนประเทศ ชื่อทีมกับโลโก้ก็เปลี่ยนไปตามกฎหมายครับสำหรับเรื่องชื่อทีมประหลาดใน F1 นะครับก็มีมากมายครับ และหลายทีมนะครับก็กลายเป็นตำนาน เพราะชื่อที่ฟังดูไม่เหมือนทีมแข่งรถจริง ๆ เลย ตัวอย่างที่ขึ้นหิ้งนะครับในปี สองพันเจ็ด ทีม Spyker นะครับ ชื่อเต็มก็คือ Etihad Alda Spyker F1 Team เพราะต้องรวมชื่อสปอนเซอร์ทั้งสายการบิน Etihad และบริษัทอสังหา Alda เข้าไปพร้อมกับชื่อทีม Spyker เอง กลายเป็นชื่อทีมที่ยาวจนคนพากย์แทบจะหมดลมหายใจ ถ้าต้องพูดชื่อเต็มๆ ซึ่งเป็นชื่อทางการตามสัญญาสปอนเซอร์ ส่วนตอนถ่ายทอดสดนะครับ ผู้บรรยายนะครับ ก็ไม่ได้เรียกชื่อยาวแบบนั้นหรอกครับ เขาจะพูดสั้นๆว่า Spyker แต่ถ้าจะพูดถึงชื่อทีมที่ทำให้คนงงจริงๆ ก็คือ Benetton Formula เพราะ Benetton จริงๆนะครับ ก็คือแบรนด์แฟชั่นจากอิตาลี ไม่ใช่บริษัทแข่งรถ พวกเขานะครับ เริ่มจากการเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมโทแมนในยุค แปดสิบ ก่อนจะเข้าซื้อทีมเต็มตัว และเปลี่ยนชื่อเป็น Benetton Formula และนี่ไม่ใช่ทีมธรรมดานะครับ เพราะภายใต้ชื่อร้านเสื้อผ้า ทีมนี้นะครับกลับพัฒนารถจนคว้าแชมป์โลก ทั้งนักขับและทีมผู้สร้างได้จริงในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยมีไมเคิลชูมาเกอร์เป็นคนขับ ความสำเร็จครั้งนั้นนะครับทำให้เบเนตองกลายเป็นตำนานของวงการ พอพิสูจน์ว่าชื่อทีมนะครับอาจฟังดูไม่จริงจัง แต่ผลงานในสนามนะครับคือเรื่องจริงล้วนๆ และถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากรู้ลึกมากกว่านี้ ว่าเบเนตองนะครับเริ่มจากทีมโทแมนได้ยังไงทำไมไปถึงจุดสูงสุดได้ และสุดท้ายขายทีมให้กับเรโน กลายเป็นต้นกำเนิดยุคเฟอร์นันโด อลอนโซแบบเต็มๆ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ถ้าคนสนใจเยอะๆ ผมจัดทำเป็นอีกหนึ่งตอนแยกเลยแน่นอนครับ มาดูกันต่อว่าใครจ่ายเงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเทียบกันในแต่ละยุค ตัวเลขนะครับมันสะท้อนชัดเลยว่า สปอนเซอร์นี่แหละคือผู้กำหนดนามสกุลของทีม Ferrari ในยุค Marlboro ได้เงินมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญต่อปีทำให้สีแดงของ Ferrari แทบจะกลายเป็นแบรนด์ Marlboro ไปโดยปริยาย พอเข้าสู่ยุค Vodafone ทีมแมคคาเรนนะครับก็ได้ปีละ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นดีลที่สุดของสปอนเซอร์ที่ไม่ใช่บุหรี่ครับ ส่วน Stake ดอท คอม ในปัจจุบันนะครับ แม้จะยังอยู่ราวๆ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ ล้านเหรียญต่อปี แต่ความเร็วในการโตของตลาดพนันออนไลน์ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนนะครับมองว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้า อาจแตะ ห้าสิบ ล้านเหรียญได้เลยครับ แม้แต่ทีมเล็กๆอย่าง Haas หรือ Williams ก็ยังได้รับเงินสปอนเซอร์พนันในระดับ สิบถึงสิบห้า ล้านเหรียญ ซึ่งมากพอที่จะต่อชีวิตทีมเล็กๆ ให้สู้กับทีมใหญ่ได้ต่อไปครับ พอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ในเมื่อการขายชื่อทีม มันทำเงินได้มหาศาล และทำไมทีมใหญ่ๆ อย่าง Ferrari Mercedes หรือ McLaren ถึงไม่ทำ คำตอบก็คือสำหรับทีมเหล่านี้นะครับ ชื่อทีมไม่ได้เป็นแค่ป้ายชื่อ แต่คือสินทรัพย์ของแบรนด์ Ferrari ใช้ชื่อ Ferrari เพื่อขายรถสปอร์ตหรูทั่วโลก การเอาสปอนเซอร์มาแปะไว้ข้างหน้า เช่น Ferrari Stake หรือ Ferrari Vodafone อาจทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เสียหายมากกว่าคุ้มครับ ส่วน McLaren นะครับ ที่สมัยก่อนเคยขายชื่ออย่าง West McLaren หรือ Vodafone McLaren ตอนนี้นะครับก็เลือกที่จะรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ เพราะ McLaren เองก็กลายเป็นบริษัทผลิตซุปเปอร์คาร์แล้วเช่นกัน แต่ไม่ใช่ทุกทีมนะครับที่มีความหรูหราหรือธุรกิจหนุนหลังขนาดนั้น ทีมเล็กๆต้องขายชื่อเพราะเพื่อความอยู่รอด ตัวอย่างเช่น Aston Martin Aramco Cognizant Formula One Team ที่ชื่อยาวเหยียดแบบนี้นะครับ เพราะรวมทั้ง Aramco และ Cognizant เข้าไป หรือ Alfa Romeo F1 Team Stake ที่จริงๆแล้ว Alfa Romeo ก็เป็นแค่ชื่อสปอนเซอร์ เพราะเจ้าของทีมจริงๆก็คือ Sauber ส่วน MoneyGram Haas F one Team ก็ต้องขายชื่อให้ MoneyGram เพื่อเพิ่มรายได้ครับ พูดง่ายๆนะครับ ทีมที่ไม่มีธุรกิจซุปเปอร์คาร์มาหนุน หรือไม่มีพลังแบรนด์พอ ก็ต้องขายชื่อให้สปอนเซอร์เพื่อแลกกับงบประมาณมหาศาล ค่าใช้จ่าย F1 หนึ่งฤดูกาลนะครับ สูงเป็นร้อยล้านดอลลาร์ การไม่ขายชื่อก็เท่ากับขาดรายได้มหาศาล ที่ทีมเล็กๆนะครับไม่สามารถแบกรับได้ และทำไมเวลาเราพูดถึงชื่อทีม เราถึงมักเรียกสั้นๆ อย่าง Ferrari Mercedes McLaren หรือ Red Bull เพราะแฟนๆ นะครับ ผูกพันกับตัวทีมและผู้ผลิตมากกว่าสปอนเซอร์ที่เปลี่ยนไปมา สปอนเซอร์นะครับอาจอยู่แค่ปี สอง ปีก็หายไป แต่ชื่อ Ferrari อยู่มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ชื่อ McLaren อยู่มาตั้งแต่ยุค หกสิบ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่คนดูจดจำก็คือเจ้าของทีมไม่ใช่ผู้สนับสนุนที่เข้ามาแล้วก็จากไป ดังนั้นปัจจุบันเราจึงเห็นภาพชัดเจน ทีมใหญ่นะครับ รักษาตัวตนแท้ๆเอาไว้ ไม่ขายชื่อทีมอีกต่อไป ส่วนทีมเล็กนะครับ ที่ยังต้องหางบประมาณก็ขายทุกโอกาสที่ขายได้ และในสายตาแฟนๆนะครับ เราก็ยังคงเรียกชื่อทีมด้วยชื่อสั้นๆ ตามเจ้าของ เพราะนั่นก็คือสิ่งที่เราผูกพันจริงๆ นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังของการตั้งชื่อทีม F1 นะครับ ที่บางครั้งนะครับก็ตลก บางครั้งก็น่าปวดหัว และบางครั้งนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่า กีฬาแข่งรถที่เรามองว่าเป็นเรื่องความเร็ว แท้จริงแล้วมีการตลาดและธุรกิจมหาศาลซ่อนอยู่ และคุณล่ะครับ คิดว่าชื่อทีมควรจะคงไว้ซึ่งความดั้งเดิมแบบ Ferrari McLaren หรือควรเปิดให้สปอนเซอร์เข้ามาเปลี่ยนชื่อทีมเพื่อเงินทุน คอมเมนต์ไว้นะครับ คุณกำลังอยู่กับ Cassybank Channel ที่ที่รถทุกคันไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ